ศึกแห่งศักดิ์ศรีเมื่อ ROV ต้องลงแข่งในนามทีมชาติกับทีมระดับเอเชีย และเด็กไทยจะไปได้ไกลแค่ไหน จะโดนประเทศอื่นตบหรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นทางการแข่ง ROV Asian Game Bangkok ของทีมชาติไทย และพบกับผม ZzMan ถ้าชอบคลิปเส้นทางการแข่งของเด็กไทยแบบนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาหน่อยนะครับ และคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง สิบแปด บวก คิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วย นั่งเล่นเกมเป็นเวลานานจนไข่เปียกอาจมีกลิ่นและความสกปรกสะสม ผมขอแนะนำ KAÏ GROOMING เครื่องเล็มขนน้องชาย ซึ่งหลายคนอาจจะกลัวบาดกลัวเจ็บ แต่น้องไข่เขามีนวัตกรรม SafeTech ปลอดภัยต่อน้องชายของเราแน่นอน แถมยังไม่คันไม่เป็นตอหรือขนคุด และสามารถกำหนดความยาวได้ มีรองหวีเบอร์ หนึ่งจุดห้า กับ สามจุดศูนย์ แถมมาให้ในตัว หลังจากใช้เสร็จก็สามารถเปิดน้ำล้างได้เลยเพราะน้องไข่เขากันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และใบมีดยังเป็นพรีเมียมเซรามิกไม่เป็นสนิมไม่ดึงขน หลังจากตัดขนน้องชายเสร็จแล้วก็จะรู้สึกโล่ง ลดการสะสมของแบคทีเรีย ป้องกันมังกรกินหมีได้ด้วย หลังจากที่ผมทดลองน้องไข่มานะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะคันยิบยิบหงุดหงิด และอาจจะต้องเกาจนเสียบุคลิก แต่ผมไม่รู้สึกคันเลยครับ รู้สึกโล่งเตียน และใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ และเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องมาเป็นที่หนึ่งใช่ไหมซึ่งน้องไข่ก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นมาก ไม่ดึงขนไม่กินหนัง สะดวกสบายกว่าใบมีดโกนปกติ และประหยัดเวลาไปได้เยอะ และช่วงคริสต์มาสส่งท้ายปีเก่าแบบนี้เนี่ยพี่ไข่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษจากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ด้วยความที่น้องไข่เนี่ยใช้ดีจัด จนมีของปลอมออกมาเลียนแบบเยอะมาก ดังนั้นคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้จะได้ของแท้และส่วนลดแน่นอน ประเทศไทยได้เป็นศูนย์กลางในการจัดการแข่งขัน e-sport กับรายการ Asian Esports Games Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ที่มีทีมเข้าร่วมชิงชัยกว่า เก้า ประเทศในเกม ROV จัดแข่งที่ Indoor Stadium หัวหมากทำให้ทีมไทยต้องกีทาทัพเข้าสู่ศึกนี้ และขุนพลช้างศึกประกอบไปด้วย Little Boy ตำแหน่ง offlane ที่คอยเป็นทัพหน้าจอมอหังกา คานาชิตำแหน่ง jungle ที่คอยฟาร์มป่าไล่ฆ่าเก็บ kill นูนุตำแหน่งแม่ทัพกัปตันทีมที่คอยสั่งแผนจอมขมังเวททะลวง damage ใน teamfight ลิกกี้ตำแหน่ง carry ที่คอยเป็นความหวังทำ damage หลักในช่วงท้ายเกม อาคาเป้ตำแหน่ง support สายเดินเกม เติมเสบียงเปิด map ให้เพื่อน และนี่คือขุนพลทั้งหมดของช้างศึกอันตรายทีมชาติไทย นักกีฬาทั้งหมดก็มาจากทีมบุรีรัมย์นั่นเอง และการแข่งนี้จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม และจะหา สอง ทีมที่ทำคะแนนสูงสุดเข้ารอบเพย์ออฟ ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมกับคาซัคสถาน คูเวต และทาจิกิสถาน ดูจากรายชื่อประเทศแล้วก็เหมือนเป็นการวัดฝีมือ ว่าเด็กไทยฝีมืออยู่ในระดับไหน จะสู้กับประเทศในเอเชียกลางไหวหรือเปล่า และการแข่งในแมตช์แรกก็มาถึงเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างช้างศึกอันตราย ทีมชาติไทย เจอกับวัยรุ่นทาจิก ทาจิกิสถาน แข่งแบบ Best of Three ใครชนะ สอง เกมก่อนเก็บ สอง แต้มเต็มทันที เข้าไปในหน้าการ draft ตัวเกมแรก ทาจิกก็ draft มาเล่นเกมเร็ว ส่วนทีมไทยก็ draft มาเล่นตัว meta ของ patch นั้น เข้าไปในเกมการแข่งผ่านไปได้ สอง นาที เราเลือกเปิดมังกรก่อน แต่วัยรุ่นทาจิกก็ไม่ยอมทำให้ต้องแลกหมัดกันหน่อย
นี้ครับลากออกมาจากนอกหลุมแต่ดึงมาอ้าวไม่ได้แต่โดนครับสกิดไปก่อนครับตรงนี้ครับกำลังจะตายสำหรับแกล็กและเรียบร้อยครับลินบอยเข้าไปลำอยู่กลางวงแล้วครับแม่ตบสามครับสวยงามมากแล้วกับนูนูใช้ skill มา damage ลงทุกอย่างและเก็บหลอดครับที่เป็นวอลไฮครับได้มา สาม kill กับตัวหนึ่งมังกรครับบุรีรัมย์ครับไทยแลนด์
ส่งลงนรกไปสามศพในจังหวะต่อมาวัยรุ่นทาจิกอยากลองของลิตเติ้ลบอยเลยโชว์วิชาดาบยุบชิดยกจ้วงแทง
ต่อตัวเอามาเจอไว้
อ้าวแล้ว หมาปิกเตอร์กับฟอเรนติโนและเจอลิตเติ้ลบอยลำเข้าไปครับกดนะครับดูดีเทลเด็ดและดูครับรำของลิตเติ้ลบอยเอาดิครับแดนโซโล่
เฮ้ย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 สู้เหรอสู้มือเหรอสู้มือ
by ลิตเติ้ลบอย
สู้มือครับ
solo queue มันได้แบบชิวๆและหลังจากนั้นทีมไทยก็เลยตบวัยรุ่นทาจิกแบบเรียงตัว
โอ้แล้วมาคุมด้านล่างครับ
นะครับทำให้ลำบากเลยอะ
โอ้ไล่วาวไฮออกไปจะเอาถึงตายด้วยจังหวะนี้ครับไม่รอดครับโอ้โห
อุ้ย โป๊
combo ระหว่างนูนูลิกกี้และตัวของอาคาเป้
เดินเกมดุดันตามสไตล์ไทยแลนด์ครับผม
แต่ตรงนี้ด้านบนโดนอีกครั้งหนึ่งครับลิตเติ้ลบอยแม้ว่ามันมีเพื่อนมองจ้องแต่ว่าโซโล่ได้เหมือนเดิม
โอ้โหปิดแมปยับยับเลยครับทีนี้มีไฟครับ
เก็บไปแล้วหกศูนย์ครับแล้วตรงนี้ครับมา damage ต่อเนื่องครับใส่ตัวของแกล็กครับแกล็กล่วงหล่นลงไปแล้วและตัวของเวสครับไม่รอดอีกหนึ่งครับโอ้
โอ้โห โอ้โห
double kill จากลิกกี้ครับแล้วตอนนี้ครับขยี้ที่คนอย่างเดียวครับจากป้อมกลางด้วยครับ
เข้มเกิน
เพราะ creep มันไหลตามมา
สี่นาทีฆ่าไปแปดตัวเงินนำไป ห้าพัน แต่พวกเขาก็ยังไม่พอใจ
คือเพียงแค่สี่นาทีพี่วินครับพอดูครับปิดแบบแล้วฮะ
โอ้โหและดูดิดูดิดูดิติดไม้ระเบิดเปี้ยงครับลิกกี้ครับได้ไปอีกหนึ่ง
โอ้
kill
โหดเกิน
ได้มาหนึ่งศพและไปตามหาลิโป้ในป่าต่อ
กับทากิสาครับ
โอ้โหและป่าไม่ได้เข้าโดนตบออกมาครับลิกกี้คิวไม่หยุดเลยตอนนี้
โอ้โหโอ้โห
ทิ้งห่างจัดและจากการเดินเกมที่ดุดันแบบนี้ทำให้วัยรุ่นทาจิกไม่ยอมออกจากป้อมเลยแต่ทีมไทยก็ไม่สนใจถ้าไม่ออกมาก็ไปล่อมันขาป้อมนี่แหละ
ทางฝั่งไทยแลนด์ที่มีโอกาสชนะสูงมากครับ
อาคาเป้ถึงกับโซโล่เมื่อกี้ครับโอ้โหและดูครับมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับลิกกี้เก็บไปหนึ่งตัวดาซี่ก็ไม่รอดครับและคาราชีครับเก็บตัวของแกล็กไปได้ด้วยและหล่นไปครับนั่นคือลิกเตอร์โอ้และยืนทนอยู่นานมากครับอาคาเป้ครับหลอดยิงไม่เข้าฮะอันนี้หลอดอะไรครับ
โอ้หลัง โอ้โหไม่ได้เล่นเลยครับ
โอ้โห และมาที่เลนกลางต่อครับฝั่งของครับไทยแลนด์ครับจะเอาป้อมกลางตอนห้านาทีครับมันก็จะเวอร์เกินไปครับเริ่มจะออกมาการแล้วสำหรับเจ็ดครับแต่เจ็ดหายครับโอ้โหผ่านหกมาเลยเทอะไปหมดเลยและรถคันเดียวจะเอาจบบอกเลยว่ามันจะเกินไปไหม
เฮ้ย จะจบเลยเหรอ
ป้อมกลางหายหมดมาในนาทีที่หกพวกเขาเลือกไปดันป้อมล่างและให้ลิตเติ้ลบอยใช้วิชาสามดาบเก้าขุนเขาแปดสี่ทันดอนหนึ่งโลกธาตุเข้าไปฟาดขาป้อม
และมาที่ป้อมด้านล่างต่อครับบุรีรัมย์ครับตอนนี้สิ่งสิ่งก่อสร้างครับลิตเติ้ลบอยเข้าไปลำอยู่กลางวงครับหนึ่งสี่และเก็บไปแล้วหนึ่งครับดูลิตเติ้ลบอยลำต่อลำต่อมาดิครับเก็บไปอีกสองโอ้โหไม่มีใครอยู่จังครับฝั่งของไทยแลนด์ได้แล้วและพร้อมที่จะจบเกมครับฝั่งไทยแลนด์ครับเหลือแค่ตีป้อมใหญ่เท่านั้นครับแต่ตอนนี้เอาคนก่อนแล้วตีคนให้หมดและเคลียร์สิ่งก่อสร้างเอาง่ายๆครับฝั่งไทยแลนด์ครับขึ้นนำก่อนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ว่าจัด
อย่างกับเสมอตบไป ยี่สิบ kill ใน หก นาที ทีมไทยขึ้นนำไปก่อนในเกมแรก ไปต่อในหน้าการ draft ตัวเกมที่ สอง ทีมไทยก็สอนเชิงวัยรุ่นทาจิกโดยการหยิบแวนมาเล่น ส่วนทาจิกิสถานก็ draft มาแปลกๆ เข้าไปในเกมการแข่ง ลิกกี้กับมาคาเป้ก็เข้าไปใส่เดียวกับวัยรุ่นทาจิกแบบ สองต่อสาม
อย่างอยู่ที่เบาดำและด้านล่าง
แล้วใส่มาตรงนี้ครับผมสำหรับนาคอสแหวกเข้ามาเดินทำเกมแบบดุดันอีกครั้งครับสำหรับทีมเจกิสาแล้วซอยเข้าไปซอยสวนสองลุมสามสองลุมสามมาลิกกี้เอาให้เจอจังหวะรู้จักเสือข้ามดาบหรือเปล่าแล้วเปิดบทไม่สนลูกใครลิกกี้บอกผมเอาหมดผมเอาหมดโอ้โหแม่สุดท้ายดูดูเอาค้าง
โอ้โห
พี่ทาจิกคิดยังไงบวกกับแวนตอนต้นเกมวะน่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีตบไปสามศพแต่เหมือนวัยรุ่นทาจิกยังไม่เข็ดก็เข้ามาสามารถใส่กันต่อ
นั่นคือพี่วินเป็นอีกคิวนะอูแล้วมาเปิดใส่เขาแต่เปิดใส่จะดีหรอจะดีหรอมันเป็นปีกว่าวไฮอย่าลืมนะครับเลนมันดุมากดูดูมาต่องัดสองสยองเกิมและชิดขวาเข้ามาครับบาเป็นสกอร์ที่ห้ามาจากทีมไทยแลนด์
โอ้โห
แต่นาคอสก็ไม่ยอมถอยคานาชิเลยต้องสอนมวยกันหน่อย
ค่อนข้างเข้มข้นเรื่องเลนเฟดอยู่แล้วแล้วเข้ามาที่บูบัฟไล่ทางตัวของเจดออกไปแล้วโหนสลิงมาสองสกอร์ตรงนี้เข้าแน่นอนครับทางตัวของคานาชิได้สกอร์เพิ่มไป
มาฟาร์มแบบนี้คิดว่าเขาไม่เห็นมั้งนะฮะเข้าสู่ช่วงนาทีที่สองพวกเขาเอาป้อมล่างต่อลิตเติ้ลบอยเลยแหวนเข้าไปชนในป้อม
ในการเดินเกมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีคนมีคนขี่ปลาคามา
เฮ้ยแล้วโป่งก็มาปาครับเข้าหน้ามาหาทาง เอส เอฟ Pro แล้วเก็บหมดไม่สนลูกใครครับกับลิตเติ้ลบอยกับตูดูและผองเพื่อนแล้วมาต่อหามาเฟียมาเฟียไม่กลัวแต่กลัวทีมไทยเข้ามาเยอะดิ
โคซิ่งตบไปได้สี่ศพและมารอดักตบที่เลนล่างต่อ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาคามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโชเฟอร์ครับเอาห้าดาวไปเลยแล้วโป่งเข้าหน้าเต็มไปเลยครับผม
ผมอยากให้ทุกคนดู minimap ดีๆนะฮะการขับขี่ของลิตเติ้ลบอย
เข้าโค้งเนียนมาก
อย่างเซียน
เออ
ขับเป็นรูปตัว S
แล้วมาต่อตรงนี้ครับเข้ามาถึงขโบเกามาแล้วเสียหุบไปแล้วดานาแต่เป็นเบสพยายามจะยืนเกาไว้ก่อนครับแต่ว่าช็อคปาดหลังมายำใส่ตัวมาหลอดก่อนเลยเพราะกับ tower ที่หายไปและดูลิกกี้ยังไม่หยุดยิงยังไม่หยุดยิงยังไม่หยุดยิงอีกโอ้โหใครจะหยุดเขาได้
เฮ้ย
ไล่ฆ่ายันป้อมในแต่พวกเขาก็ยังคาใจเข้าไปงัดกับวัยรุ่นทาจิกต่อ
เร็ว
เลยเหรอ
เร็วมาก
มาแล้วเวฟคลิปมาแล้วตรงนี้ด้านหน้านะครับพยายามจะซื้อเวลาแต่ดูเข้าไปไถทางตัวของคาร์บนี่ก่อนเลยคาร์บนี่ลงไปโดดมาเอสโปรน่าจะรอดยากด้านซ้ายพีแจนมาต่ออันตีลงไปสองตัวแล้ว damage ที่ลงไปแบบตัวเปรี้ยครับแต่ทีมไทยแลนด์ขอชัวร์ดีกว่าครับ
ได้มาสองศพและพวกเขาก็กลับไปเอา object พร้อมกับดันขึ้นเลนบนแต่วัยรุ่นทาจิกก็เด้งสู้ทำให้ทีมไทยต้องเข้าไปบู๊ในป้อม
โอ้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือมาขวาง
เราขวางไปอยู่แล้วมาเกาใส่ไล่ตัวของทางเจ็ดไปครับจะเสียวายพริซิตไปแล้วด้วยต้องอยู่เข้ามายอมรับชะตากรรมตอนนี้กับเอสโปรทางหน้ามาต่อรถแห่มากระแทกใส่ด้านหลังโอ้โหแต่เป้าหมายล้มตายไปก่อนครับแล้วมาต่อเก็บบาลอดไปด้วยแบบไม่สนใจใคร
มาอีกแล้ว
ส่งกลับบอยอีกสามศพแต่นุนุก็ยังไม่พอใจเข้าไปอัปเปอร์คัตในป้อมอีกรอบ
เนี่ยคนคนคนสอนขับหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้ยโอ้ยเอานะเอานะทอนเข้ามาหนึ่งดอกแต่แล้วดูใจแข็งมาได้ปิดสกอร์ไปแล้วปิดเสลดมาแล้วมีเชื่อมจิตจากตัวของทางฝั่งอากาเป้ครับรอดไปได้
โอ้ฮิว
ได้มาหนึ่งศพพวกเขาเลยใช้ความได้เปรียบเรื่องจำนวนคนเข้าไปกระแทกหมัดใส่หน้าวัยรุ่นทาจิกแบบเต็มกำลัง
โอ้โหดู damage ครับเจ็ดบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วแวนการ์ดมาต่อวิ่งเข้าบ้านมาลูลิกกี้ลิกกี้ซอยอย่างเดียวแล้วหลบแบบดิจิตอลรีเฟกไปรุ่นครับด้านขวาดูดูช็อตไปแล้วครับลิตเติ้ลบอยกำลังใส่ต่อมาแล้วข้างหน้าเปิดช็อคมาพยายามจะเวฟเกียร์แต่ว่าขอตีคนก่อนขอเกียร์คนเน็ตคอเอาคนก่อนแล้วมาปิดสกอร์สองต่อศูนย์จากทีมไทยแลนด์
ได้แต้มเต็มไปเนี่ยครับไทยแลนด์ของเรา
Winner is Team Thailand!
ชนะแบบขาดลอยอย่างกับลงแรงทำให้ทีมไทยเก็บสองแต้มเต็มและหลังจากนั้นการถ่ายทอดสดก็ไปถ่ายคู่อื่นต่อและทีมไทยก็ไปแข่งนอกรอบกับคาซัคสถานและคูเวตแต่ก็ชนะมาได้แบบชิวๆเก็บหกแต้มเต็มขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางเข้ารอบเพย์ออฟได้สำเร็จและการแข่งในรอบเพย์ออฟก็มาถึงเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างช้างศึกอันตรายทีมชาติไทยเจอกับคู่ปรับตลอดกาลวัยรุ่นฮานอยเวียดนามประมาทไม่ได้เพราะเวียดนามก็เอาทีมบ็อกเกมมิ่งมาแข่งยกตี้เกมนี้มีตึงแน่เข้ามาในเกมการแข่งในหน้าการ draft ตัวทีมไทย draft ตัวมาเล่น combo เน้น late game ส่วนเวียดนามก็ draft มาเล่นเกมโถมเข้ามาในเกมการแข่งผ่านไปที่สองนาทีทั้งคู่ก็คุมเชิงอยู่ที่มังกรแต่ลิตเติ้ลบอยก็ flicker เข้าไปสอยก่อนเลย
เลนบนด้วยครับฝั่งของนไทยแลนด์และกระโดดมาปัดสะบัดหมัด
โอ้
ulti เลยครับและอัดไปที่ครับฝั่งตรงข้ามและสจวตอยู่กลางวงตรงนี้ไม่รอดไปดูนูเก็บ
อุ้ย
first blood มาได้แต่ว่าเอ็มเพอร์มาเปิดมาเอาฮันเตอร์เก็บนูนูมาได้เหมือนกันเลยลิตเติ้ลบอยครับโดนสวนมาจากเอ็มเพอร์และเป็น double kill จากตัวของผู้ไห่เอาแล้วเวียดนามครับ
อุ้ย
score kill เยอะกว่าใน fight นี้
เราได้มังกรและแลก kill กันไปในจังหวะต่อมาทั้งคู่บู๊กันอยู่ที่เลนกลาง
มีไฟตรงกลางครับ
แต่เหมือนจะเปิดไฟครับไม่ได้ดู replay เมื่อกี้นะนูนูครับบินรอบแรกครับอัดไปที่ตัวของแอนนี่ครับและมีลิตเติ้ลบอยมาตามต่อแต่
อุ้ยเจ็บมาก
ulti ของนาฬิยาพยายามจะยื้อแต่ว่าต้านทานนูนูไม่ไหวครับและเสียไปสองครับได้ทามะมาด้วยครับไทยแลนด์
สวย
ตบไปได้สองศพแบบหวานๆมันในนาทีที่ห้าอาคาเป้ก็เดินตัดลำน้ำโขงมาแต่ก็เจออะไรยาวๆเหมือนจะเป็นพญานาค
ครับจังหวะดึงแล้วดึงโดนอาคาเป้อาคาเป้ครับจังหวะหนีออกทันไหมครับและอาเป้ครับพยายามจะยื้อแล้วกระโดดมาครับไม่รอดจริงอันนี้โดนเก็บอันนี้เก็บอาคาเป้ไปได้แต่ว่ามีสจวตครับของพวงไห่มาเบอร์ตาเมจใส่นูนูแล้วและมีคานาชิเข้ามารับต่อแบบนี้ไม่ดีสำหรับไทยแลนด์นะ
ปึ๊บ อุ้ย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  เอาติด เฮ้ย
โดนพญานาคสวบไปและในนาทีที่เจ็ดพวกเขากำลังไล่บี้ที่เลนบนลิตเติ้ลบอยเลยใช้หมัดขวาแห่งลูกผู้ชายเข้าไปทุบหน้า
ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจไหมคานาชิมา ulti ไม่โดนแต่ว่าลิตเติ้ลบอยครับพาไปสามตัวยามากครับดิวดีครับสุดๆเลยนะไทยแลนด์โอ้โหลิตเติ้ลบอยเอาให้
สองปิ๊ก โห
สยบไปได้สามศพทำให้ทีมไทยไล่เก็บ object มาเรื่อยๆจนในนาทีที่เก้าอยู่ๆนูนูก็โดนเปิดไฟ
เฮ้ยจะเปิด
และจะเปิดใส่นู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 ครับกระโดดด้านขวาออกแล้วกด flicker ด้วยครับ แต่คานาชิมาเปิดสะบัด ulti ใส่และตุ้ยไปถึงแต่ว่าเขารอรับกันเต็มเลยคานาชิต้องระวังแล้วนูนูบินมาโอ้และคานาชิกระโดดไปปัดแล้วแล้วนี่บอยมาอีกแล้วครับสะบัดมาตรงนี้แต่ว่า
อุ้ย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  อ้าว
damage มาพอไหมนั่นและกลายเป็นว่าฮองเดย์ครับ
อุ้ย
shutdown ใส่นูนูได้ครับแต่ลิกกี้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงอีกยิงอัดครับแต่นาตาย่าฝั่งไว้อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันและฉีดเลเซอร์มาแต่ไม่กล้ายืนต่อครับอันนี้
ต้องเล่นแล้ว
แลกคิวกันไปแต่เรายังได้มังกรพวกเขาเลยเข้าไปปิดปากของวัยรุ่นฮานอยต่อ
แล้วก็ดีเอาเอาหลุดหรือเปล่าหลุดเดี่ยวหรือเปล่า
เฮ้ยอิสโลมาทามะแล้วตอนนี้โดนลุมอยู่ครับแล้วทามะตายไม่มีตัวดึงแล้วไม่มีอะไรจะต้องกลัวแต่เอ็มเพอร์มาตรงนี้เปิดมาฮันเตอร์ใส่แต่ว่า
เอาตายนะ
damage ฝั่งของนะไทยแลนด์มันเยอะเหลือเกินและเอ็มเพอร์รอบนี้ไม่รอด
อ้าวเอ็มเพอร์ แปลก
แต่ด้านซ้ายกำลังจะขึ้นบ้านแต่ว่ารถคันเดียวตรงนั้นครับพยายามจะเข็นขึ้นไปครับและขอป้อมจากด้านนอกครับแต่ว่า
เอ้ยเอ้ย
wave หมดครับขึ้นลำบากอยู่แต่ wave ต่อไปกำลังจะมาครับฝั่งไทยแลนด์นะจะย้ำเอาป้อมจากเวียดนามที่ด้านบนก่อนเลยเอาแล้วนี่ครับย้ำเข้ามาฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งแล้วดูนูครับบินเข้าไปครับพยายามจะเปิดฉากและกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามากัน tower ได้ป้อมด้านในไปแล้วครับไทยแลนด์ด้านบน
ใช่แล้วทีมไทยแลนด์มาจัดๆเลยครับได้ตัวของป้อมด้านในไปนะครับ
ได้ไปสองศพแถมป้อมบนแต่เราก็ไม่ประมาทถอยเข้าไปเอา Dark Slayer และเรียกแย่ม่วงมาดันป้อมล่างต่อจะเป็นการปิดเกมของทีมชาติไทยหรือวัยรุ่นฮานอยจะกันบ้านไว้ได้
เป็นการเข้ากลางดักสเลเยอร์เข้าด้านล่างครับแล้วเอาเป้าด้านล่างที่อยู่ด้านในก่อนครับแล้วดึงไปไม่โดนอะไรเลยครับสำหรับทามาแต่ว่ามีเอ็มเพอร์ครับเข้ามาหลงอยู่กลางวงครับแล้วโดนเคาะไปครับต้องกดแข็งเลยนะเอ็มเพอร์กำลังจะตายครับแล้วเรียบร้อยหายไปเลยครับแล้วป้อมด้านล่างครับโดนถอดออกไปครับแล้วดูดูว่าบินยัดใส่ลิตเติ้ลบอยบินยัดต่อครับลิกกี้ยิงอยู่ด้านหลังและดูครับรถคันนั้นจะเป็นวันการที่จะพาครับทีมไทยได้หนึ่งแต้มไปก่อนเลยครับที่ด้านล่างครับม้วนเดียวเข้าบ้านจบเลยครับทีมไทย
อ้าวเหลี่ยมล่าง เอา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  เอา เอา เอาแล้วเอาแล้ว สวย สวย ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์กับทีมไทยแลนด์
และก็เป็นทีมไทยที่ทำได้ดีกว่า ขึ้นนำเวียดนามไปก่อนในเกมแรก เวียดนามสู้มือมากประมาทไม่ได้เลย ไปในหน้าการ draft ตัวเกมที่ สอง ทั้งคู่ draft ตัวมาน่ากลัวมาก เข้ามาในเกมการแข่ง ในระหว่างที่เวียดนามกำลังตี Dark Slayer คานาชิก็โดดเข้าไปยุมหัว
ข้อเสียตามที่ผมบอกนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วเข้ามาจั่วตรงนี้แล้วดาร์กตรงนี้มาเดสไซไปสองตัวครับแต่ damage ตัวนี้จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวบอลเลอร์ใส่ลงไปด้านขวาแต่ดูแล้วจะบอยเจ็บมากข้างขวาเข้าคางมาแต่ตัวของรัชของดูดูมาก่อนเปิดเจิมแล้วทามาดึงเข้ามาไหน damage แล้วดึงมาสองตัวจังหวะการเติมมาของคานาชิครับตรงนี้ทำให้ damage มันไม่พอแล้วเข้ามาจะเล่นต่อแต่มีคนมาบังครับโอ้โห
เฮ้ย โอ้ ยเมื่อกี้นี่นูนูฟิกจะยัดนะครับแต่ว่าติดสตันลิเลีย
เฮ้ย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 โอ้โหแล้วเก๋าเก๋าทามาเก๋าแล้วโอ้โหนี่ก็ซ่าเหลือเกินเลยนะ
เปิด first blood มาได้ก่อน แล้วพวกเขาก็เข้าไปย้ำเลนบน
โอ้โห
เอาโอ้ยลงไปนอน
เอ้า
หายไปอีกสองมันในนาทีที่ห้าอยู่ๆลิตเติ้ลบอยก็โดนเปิดที่เลนกลาง
ถือว่าเจ็บมากแต่ว่าจะเคลียร์ยังไงอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแต่ก็คลอทันแล้วมีจังหวะดาร์โตเนียนมาครับต้องยอมจ่ายแขกมาตัวนี้ต้นบอลแล้วฟิกเกอร์ไปแล้วชาเซนยังรอดอยู่แต่แอนเอาสุดแอนเอาสุดเปลวส่งแล้วปิดสกอร์ไม่ได้แต่ด้านหลังยังไงดักกันคลอปิดมาจากคานาชิเหมือนกันแล้วตรงกลางด้านขวาตรงนี้ดูดูโดนดึงเข้ามาจัดหมัดไปหนึ่งดอกคุณภัยฟิสไปแต่เลกี้ยิงมาเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยโอ้เจ็บโอ้โหต้องจ่ายฟิกเกอร์ไปแล้วตรงกลางคานาชิมาต่อแต่ตักก็แชท
trade กันไปทำให้เวียดนามเกิดการสั่นกลัวและอยู่แต่ในป้อม แต่อาคาเป้จะไปแคร์อะไรอ่ะก็โดดทุบหน้ามันขาป้อมนี่แหละ
ตัวมีความหนาครับ เข้าหมัดเข้ามือด้านบนมาต่อลงซีซีใส่ทามาไปแล้วลงแถวหลังใส่
อุ้ย
damage ลงมาทามาลงไปนอนแล้วมาจากตัวของด้านขวาดูดูเก็บมาสองสกอร์ตรงนี้แล้ว tower ด้านบนแบบนี้จะไปไหนเสียถึงแม้จะเคลียร์หมดแต่ยังมีเวนการ์ดอยู่อะ
ที่กำลังดันเข้ามานะครับและสาม flicker ยัดใส่ฝั่งเวียดนามแล้วมาตรงกลางต่อเลยฮะ
ใช่ครับมาตรงกลางต่อเราเวฟแวนการ์ดตรงนี้มาดักกันคลอแต่จะเคลียร์หมดหรอต้องไปก่อนแล้วจังหวะขาลองกับเดอะบอลแล้วแล้วเก้าใส่ไปตรงนี้พ่อหนุ่มแขนโต
อุ้ย
ลงไปเข้าโลงกันเลยทีเดียว
ได้ไปสามศพทำให้ทีมไทยเก็บ object มาได้แบบจุกๆ และไปขึ้นป้อมเลนบนต่อ แต่วัยรุ่นหาหน่อยก็เด้งสู้
หน้ามากก็ไม่ได้
ต้องระวังการรวมตัวด้วยเอ็มเพอร์รออยู่นะครับมีหน้าแต่มีหน้ายังไม่ได้ส่งผลกับฝั่งไทยแลนด์เยอะนะฮะ
ครับ ครับน่าจะนับ flicker อยู่แล้วจังหวะนี้เข้ามาใส่แล้วหายเลยครับทามะด้านหน้ามาจังหวะนี้ดูดูยังมีแข็งอยู่ข้างหลังมาเลตเติ้ลบอยเดอะบอลเลอร์พักไปสองตัวยังสวยงามจากตัวทีมไทยแลนด์แล้วจัดมาแบบบั้มๆนะของทางฝั่งทีมไทยแลนด์
อุ้ย และลิกกี้ขึ้นหน้าไปครับโอ้โหโดน burst damage สวนกลับมาครับตกใจเหมือนกัน
มาดีมาดี
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดีเอาดีเอาดี
ได้ไปสามศพแต่พวกเขาก็ไม่รีบร้อนกลับมาฟาร์มต่อจนในนาทีที่ สิบห้า ก๊อตเกิดทีมไทยเลยไปตีก๊อตก่อนแต่ลิกกี้ก็โดนล่ามโซ่
ข่มขู่มาเจอลิกกี้แล้วดึงโดนเจ้ากระชากมาแล้วปิกเกอร์แต่ว่าเหมือนจะอยากได้แต่มันไม่ได้และเป็นการเปิดตำแหน่งทามาลงไปโดนหนึ่งตัวจังหวะลิกกี้ล่อซื้อแล้วคานาชิลงไปโดนมาด้านขอด้านหลังลิกกี้ต้องเรียกออกแต่ลิกกี้ยังไม่ตายบอลเชบ้าโดนไปแต่ลิกกี้ดูดเลือดดูดเลือดจวบจวบแล้วด้านหลังบาลิเตบอยมีก่อเกิดอยู่แลกกันชีวิตไปแต่ลิกกี้ยังยิงแต่ตอนนั้นเป็นมีนาระวังมันควงมันสปินตัวนี้มันสปินมันสปินยังไงจับคิวยื้อเวลาแต่ต้องวิ่งก่อนด้านอากาเฟ่ซื้อเวลาให้ซื้อเวลาอยู่ยังไงแล้วปิกเกอร์มากัดอากาเฟ่จะเอาสุดแล้วปิกเกอร์มาแอนแอนยังไงเสียก็เกิดมายังยื้อเวลาอยู่ขอดูดเลือดแป๊บดูดเลือดสไลด์กลับหลังมาให้สไลด์หรือเปล่าให้ดูดเลือดก่อนดูดเลือดดูดเลือดโอ้ยสุดสุดสุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เฮ้ย ตีปาก อุ้ย อุ้ย
มั่วไปหน่อยเลยทำให้แพ้ไฟหายไปสี่แบบน่าใจหายมันในนาทีที่ สิบเจ็ด ทั้งสองทีมมาคุมพื้นที่หน้ากอดคนที่ชนะไฟเท่านั้นถึงจะได้กอดตัวนี้ไป
กลับมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมีคนกระตายโดนทอนมาเลยต้นบอยแล้วมีเคียวมีเคียวเลยรอดไปได้แต่ควงไห้ลงไปนอนแล้วเรียบร้อยกันอาชีพทำได้สวยได้เก็บป่าไปตรงข้ามเท่ากับว่า
อาจจะได้ God Slayer ตัวนี้นะครับด้วยจำนวนคนที่มากกว่าและป่าฝั่งตรงข้ามไม่มีครับเหลือเพียงแค่ลิตเติ้ลบอยครับกลับไปรีเลือด
เฮ้ย เอาแล้ว ก๊อตไม่รีก๊อตไม่รี
แต่ตัวนะครับคาราชิครับไปดึงก๊อตไว้ครับไม่ให้รีเลือดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังนะดักแชทมาก่อนแล้วเขาจะเข้ามาแลกแต่ทามาออกทันมือไวจัดจัดละหมื่นห้าหมื่นสามยังไงระวังไปเด็กนั่นไงแอนไปแล้วแต่ต้องเก็บตารางให้ได้ดูดูมาต่อความแค้นมาทำงานความแค้นมาทำงานแต่ใจเย็นใจเย็นเขาได้ก่อนไปแล้วเอาไงจะวิ่งเข้ากลางหรือเปล่าหรือจะยังไงครับ
แต่แต่ฝั่งตรงข้ามโอ้ โอ้ เดินมาครับฝั่งของไทยแลนด์ครับโอ้โหเวียดนามครับ แอนนะ แอนมาเก็บก็ตอนนี้โอ้แล้วโดนบัสเบตายครับตัวของครับ
เอาให้เอาให้
โอ้โหคาราชิ
เรียบร้อย
เลี้ยงเลือดกอดไม่ดีโดนลัดในจังหวะสุดท้ายทำให้เราต้องกลับมาตั้งรับและเวียดนามก็ดันคีบเข้ามาและทีมไทยต้องกันบ้านไว้ให้ได้
นะแหวนการ์ดเขายังมีอยู่อีกนะ
โอ้เลยลิตเติ้ลบอยครับโดนเปิดไปก่อนแล้วดูเวนการ์ดยิงหนักครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แต่เวนการ์ดเขากำลังจะดันเข้ามาครับ
จะเอานะ ดูท่าจะเอา
เขาจะดันเข้ามาครับ
เฮ้ยแล้วเขาจะเอามาเรียบร้อยกันสองทางครับแล้วแวนการ์ดยังมีอยู่ยังไงเข้ามาดึงตรงกลางอุดรไปเอลเยอะมาแต่คานาชิยังไม่ตายอยู่ด้านขวาดูเข้ามาซัดหนึ่งทีแต่เอ็มเพอร์ยังไม่ล้มด้านหน้ามาไปเกยเฮ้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 ยทามาเฮ้ยทามาเอาเอาเอายังไงรีบเลยรีบเลยถึงรีบลงลงไปเลยลงไปเลย
ไอ้ยิง
ถึงแม้จะยื้อไว้ได้แต่ป้อมก็แตกสองทางรูปเกมกลับมาเท่ากันจนในนาทีที่ ยี่สิบสอง สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เกลิเกโดนนะโดนนะต้องกดล้างไปก่อนแล้วดักกันคอเข้ามาด้านหลังยังไงทามะไล่ตีแต่ทามะหลุดเดี่ยวหรือเปล่าด้านขวาแอนไปล้วงใส่มีคนเสียก็เกิดขึ้นดูดูแต่แอนเสียแข็งมาแล้วเสียชีวิตไหมดึงก็มาตรงนี้แล้วต้นบอยยังไงอยู่แต่แอนแอนต้องโดนแอนต้องโดนเสียก็เกิดมาด้านหน้าดึงเวลาไว้ก่อนตรงนี้แล้วควางให้เราลงไปด้านบนยังมีคนมีชีวิตอยู่ไหมโอลิกี้ล้มไปแล้วแล้วข้างหน้าลิตเติ้ลบอยยังโดนดึงเวลาอยู่ damage มาไหมด้านหลังคานาชี
คาราชิมาคาราชิมา
คานาชีทำได้สวยไปดึงเวลาทามาดึงไว้ทามาดึงไว้ตรงกลางมีเคียวการจะแลกอยู่แต่แอนไม่ตายแล้วด้านบนยังไงดึงเวลาไว้นิดหน่อยแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไม่รู้อะไรขึ้นโอ้
โอ้ช็อต ช็อตช็อต
my god
โอ้แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ตอนนี้เราไม่รู้สถานการณ์ในเกมครับแต่ว่าดู
ใช่ครับ การถ่ายทอดสดก็ตัดไปและตัดภาพมาอีกที เราก็โดนเวียดนามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเกมแล้ว ผมขอสรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ เราไปพลาดตอนโดนแย่งกอดทำให้โมเมนตัมเสีย และท้ายเกมก็แพ้ไฟและก็แพ้เกมเลย ไปในหน้าการดับตัวเกมตัดสินใครชนะในเกมนี้จะเข้ารอบสายบน ส่วนผู้แพ้จะตกลงสายล่าง ทีมไทยเลือกตัวมายื้อ fight ดึงจังหวะ ส่วนเวียดนามก็ draft มาเล่นแบบง่ายๆ เข้ามาในเกมการแข่งผ่านไปได้สี่สิบวิก็เกิดเรื่องเลย
จะมีโอกาสในการสู้วันพวกนี้แต่สายล่างนะโอ้ยแล้วโดนแช่ครับ
โอ้โห ใช่ครับแช่ไปเจ็บหนักมาแล้วกำลังจะโดน
เฮ้ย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  ตายนะ
first blood เรียบร้อยครับเขา reset skill ได้ครับทามะ
เราเสีย first blood ไปก่อนด้วยความที่ไม่มีใครอยากเพลี่ยงพล้ำทั้งคู่ก็ฟาร์มกันยาวๆจนในนาทีที่สี่ลิตเติ้ลบอยก็เข้าไปกระชากขอเสื้อที่เลนบน
ไม่ใช่โดนก่อนอะ
อ้าวลิตเติ้ลบอยมาจับเดนเอ็มเอสใส่กวงไห่ครับและจะจับผีลงหม้อตรงนี้เนี่ยครับลง
สวย
burst damage พยายามจะหลบด้วย skill ทุกอย่างแล้วแต่ลิตเติ้ลบอยกับผองเพื่อนก็เก็บกวงไห่ได้
เรียบร้อย โอ้ยตรงกลางแม่น้ำก็มีไฟอยู่ฮะพี่มิน
เก็บมาได้หนึ่งศพและทีมไทยก็รวมตัวกัน gank เลนบนนูนูเลยเดินนำเข้าเปิดไฟ
ยืนแต่ยังไม่ warp นะยืนคุม warp อยู่แล้วเอาหน้าเช็คเข้าไปที่เอ็มเพอร์ครับโอ้โหแล้วนูนูครับใช้ท่าสองครับสกัดไปที่ตัวของยีน่าสวยงามมากแต่ว่าด้านหลังทามะมา stun และ
อุ้ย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 
reset ครับแต่ว่าวงไห่ครับเก็บอากาเป้มาได้และลำมาแต่ไม่เต็มวงและโดนครับยิงสวนมาจากลิกกี้ลิกกี้ยิงขยี้เข้ามาครับและตรงนี้ครับโดนดึงกลับมานะเตะทั้งทามะหนึ่งแล้ววงไห่และฮองเทเดก็ไม่รอดด้วย
อ้าวอ้าว เฮ้ย คานาชิ อุ้ยไม่ตาย
สองแลกหนึ่งคุ้มมากและทั้งคู่ก็เล่น safe เพราะไม่มีใครอยากแพ้จนในนาทีที่ สิบสาม เราเข้าไปตี Dark Slayer ก่อนขณะที่ Dark Slayer ใกล้ตายเราก็โดนเปิดไฟ
Dark Slayer เหลือนิดเดียวครับแล้วเขาเข้ามา stun กลางวงครับตรงกลางครับลีน่าเข้ามาสวยงามมากคาริชิตายไปก่อนเลยครับจากเอ็มเพอร์ครับแล้วมีการลำมาครับแต่ด้านขวาครับมีการจับใส่คงหายไว้ไม่ให้เข้าไปช่วย
อุ้ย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  เฮ้ยจับสวย
fight นะครับลิกกี้ยังอยู่ก็จริงแต่ว่าไม่ได้อะไรหลังจากนั้นครับ
ช็อตนี้เสียหายหนักมากจนในนาทีที่ สิบห้า เราเสียก๊อตให้กับเวียดนามทำให้ความชิบหายเริ่มขึ้นเมื่อวัยรุ่นฮานอยเข้ามาตีป้อมแล้ว
อ่ะตรงกลางไปนะครับ
เสียแน่ๆครับตรงกลางครับต้องยอมปล่อยสักทางหนึ่งแต่ว่าทามะครับจะดันด้านบนต่อครับ
เรียบร้อย
โอ้ในดูครับด้านบนครับเวนการ์ดสัมผัสป้อมแล้วครับ tower ไม่ทำงานครับตรงนี้ต้องยอมสอง tower สองทางด้านในครับฝั่งของทีมไทยแลนด์
ยังมีแวนการ์ดเหลือด้วยนะ
ใช่ครับอีกหนึ่ง wave ครับที่กำลังจะดันมาด้านล่างครับและทามะยังไม่เสียชุบครับและกระโดดมาครับใส่ลิกกี้ก่อนเลยด้วยการ
เล่นได้ด้วยนะ อุ้ย
stun แล้ววางทุกอย่างมาเต็มวงใส่ลิกกี้ครับแล้วพยายามจะขยี้ได้ครับลินบอยเข้าไปกลางวงแต่ตัวเองตายไปแล้วครับและมีเกาะเกิดอยู่กลางวงเหมือนกันแต่กวงไห่ครับตายไปเหมือนกันครับคาราชีครับไปเก็บแล้วด้านล่างได้ครับเอ็มเพอร์ไม่รอดแต่ว่ามีเกาะเกิดแต่เสียไปแล้วสามทางครับฝั่งของครับทีมไทยแลนด์แต่ว่าเก็บเอ็มเพอร์สวนกลับมาเหมือนกันครับไทยแลนด์โอ้แต่ว่าเวนการ์ดยังเคลียร์ออกไม่หมดเลยครับในขณะที่ลินบอยไม่อยู่แล้วฮะแต่
เอ็มเพอร์ เฮ้ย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  แวนการ์ดยังเหลือนะ
offlane ฝั่งตรงข้ามก็ไม่อยู่เหมือนกัน
โอ้แต่ทีมเวียดนามก็คุ้มอะนะ
ใช่ครับและเอ้ยไอเบอร์ไปเผาเผาธรรมะแม่ได้ถอดเกราะเกิดของเขาออกไป
อุ้ยไล่อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตเมื่อเราเสียป้อมไปทั้งสามทางแต่เรามันลูกเจ้าตากทีมไทยก็ยื้อจนเวลาล่วงเลยมาในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด เวียดนามเข้าไปตีกอแต่อาคาเป้กับนูนูก็ไปปล่อยให้เป็นแบบนั้นยื้อไฟและรอทัพหลวงมาเสริมทัพ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเขาจั่วเขาจั่วเขาจั่ว
มาครับ เฮ้ย เข้าไปกลางวงครับตอนนี้ครับมีลุ้นอยู่ครับสำหรับกอสเลเยอร์ครับพี่อาคาเป้อยู่ข้างบนกับนูนูและได้ไหมได้คาราชีได้กอสเลเยอร์ครับฝั่งไทยแลนด์ไปต่อเอาดิไทยแลนด์มาแล้วเสียงดังเลยโอ้โหนี่
เฮ้ย มาดิ ระวังบ้านนะ
นายทำได้เราทำได้
แย่งกอดมาได้โอกาสพลิกเกมมาถึงแล้วและทีมชาติไทยจะเอาชนะวัยรุ่นฮานอยไปได้หรือไม่
ไทยแลนด์ไปแล้วครับตอนนี้ครับเดินไปด้านล่างครับแล้วเวนการ์ดครับพยายามจะเข้าหน้าบ้านครับแล้วตีป้อมด้านล่างแตกไปแล้วครับด้านล่างได้ฝั่งเวียดนามไปครับเหลือตรงกลางครับตอนนี้ครับไทยแลนด์ครับพยายามจะดันและได้มาอีกทางหนึ่งเหลือตัวของดิเทนบอยที่ดันเข้ามาอยู่ดันเข้ามาอยู่ช็อตเข้าไปเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยจะเป็นสามทางชนสามทางเลยหรือเปล่าแต่ว่าเวฟเป็นการ์ดของเรายังอยู่ครับตรงนี้
เอาดิเอาดิ ได้ป้อมแล้ว ได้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  เอาสามทางก่อน
เอาแล้วไทยแลนด์ครับเดินไปด้านหน้าครับรอครับจังหวะหาครับแล้วทามาเข้ามา stun ไปครับแต่เขา
โอ้ยโอ้ยป๊อป
reset แล้วเก็บทามาได้ครับได้สามทางมาเหมือนกันครับฝั่งไทยแลนด์แล้วกงไห่ครับเข้าไปกลางวงครับไปหาจังหวะในการช็อตแล้วเกมนี้เป็นลิกกี้ครับช็อตใส่กงไห่ตีเข้าไปกงไห่ตายครับตัวแตกครับแต่ว่าพยายามจะรอซ้ำนะกงไห่พยายามกระโดดหนีครับแล้วชุบมาครับแต่ว่าทามากับตัวของกงไห่ครับล่อไปได้จากด้านหลังเอาครับตรงนี้ครับดันเข้าไปดันเข้าไปครับบับก็ยังอยู่บับก็ยังอยู่ถ้าเราไปตีบ้าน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 เลยทีเดียวแล้วตะบัดตัวตายแล้วแล้วจบแบบตรงนี้ครับแล้วเป็นไทยแลนด์ผ่านเข้าสู่
เรียบร้อย เฮ้ยวงไห้ สวย ชุบ สวย อ่ะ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  ว้าว
winner bracket ต่อไป
ในวันพรุ่งนี้
ไทยแล นด์
ไปสู่ upper bracket
And the team that is advancing to the
โอ้โห
upper bracket final,
กว่าจะเข้า winner bracket นี้นี่นี่ไม่ได้แชมป์นะ
Team
ยังไม่แชมป์ยังไม่แชมป์
ยังไม่ได้แชมป์นะครับผ่านเข้าสู่ winner bracket และเล่นน้อยกว่านะครับโอ้โห
โอ้โห
พลิกเกมนรกแตกและทีมไทยของเราก็ทำได้ ถึงแม้จะเสียป้อมไป สาม ทาง แต่เราก็แย่งกอดจนกลับมาเอาชนะเวียดนามได้ทำให้สกอร์รวมทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไป สองต่อหนึ่ง เกม ส่งวัยรุ่นฮานอยลงสายล่าง และเราเข้ารอบต่อไป และทีมต่อไปที่ทีมชาติไทยต้องเจอ คือหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดของรายการนี้ และเด็กไทยจะทะลุเข้ารอบชิงได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ใน อี พี ที่สอง ในคลิปนี้ก็พลิกเกมแบบเดือดๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทย ถ้าชอบคลิปเส้นทางการแข่งแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย หรือ support ผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร หรือ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณมาก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย